โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้อยู่กับ map Condl piece นะครับทุกคน เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น โอ้ยชาโดเกิดอีก เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นครบซะด้วย โอ๊ย จุดอะไรวะ ฉลองครบรอบ1 ปีเหรอ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 ฉลองครบรอบ1 ปีหรืออะไรวะเนี่ย ฉลองครบรอบ1 ปีหรืออะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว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  อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวฉลองครบรอบ1 ปีหรืออะไร ก่อน อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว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  เฮ้ย แปลกจริงๆนะหนี เดี๋ยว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 ถ่ายรูปไปก่อนดิ เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมเมื่อกี้ไม่ส่งผลแสงมาวะ เฮ้ย เหมือนจะหลอกครบรอบ1 ปีเลยแฮะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง คือ เอมินทางนั้นเลยนะนี่ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น <laughs> เดี๋ยวก่อนอนิเมะเกิดอะไรขึ้น นี่คืออัดเวลาจริงเลยนะนี่ สองทุ่มยี่สิบหก เดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้นนี่ หืม <coughs> เล่นมุมมองในเลย ถ่ายรูปไปเลย แปลกว่ะ เฮ้ย แปลกว่ะ แปลกจัดจัด แปลกมาก แปลกมาก ไม่เคยเจอเลย เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> บอกเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับแอน <laughs> เดี๋ยว <laughs> อันนี้คือแบบดูเลย เนี่ยชื่อว่า เอ้ยอันนี้ <coughs> ผมไม่รู้นะทุกคนว่าเมื่อไหร่จะมีโลก3เข้ามา น่าจะเพิ่มมาแหละมั้งครับทุกคน จุดพลุ ฉลองปีใหม่อ่ะ น่าจะฉลองครบรอบ1 ปีมั้ง เดี๋ยวนะฉลองครบรอบ1 ปี หรอ ยังนะ วันที่2 2023 เดือน 8วันที่2วันที่อัปเดต คือเอ้ยวันนี้คือ นี่ไม่เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
เดี๋ยวนะดูนี่ก่อนYouTube เขาได้อัปเดตอะไรมาเปล่าวะ
สวัสดีครับ
YouTube เขาก็ไม่ได้อัปเดตบอกเกี่ยวกับอะไรเลย แปลกมากมาก <coughs> ก็ นี่ไม่เกิดอะไร ขึ้น แอดมิน หรือผู้ พัฒนามา เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่พิมพ์ด้วย เฮ้ยแต่มันแปลกมากเลยนะทุกคน เราไปดูคลิปก่อนเดี๋ยวมันไม่มีนะ ใช่ไหมล่ะ ไปดูคลิปเก่าก่อน เหมือนจุดพลุฉลองอะไรเลยวันเกิดแอดมินเนาะ ถ้าวันเกิด HBD นะครับ <laughs> เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยผมมึนไปหมดแล้ว แปลกมากเลยนะทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบ ปกติไม่ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจออย่างนี้เลย ใช่ไหมล่ะ ถ้าทุกคนเล่นมาทุกคนเคยเจอแบบนี้ไหมล่ะ เออ แต่ไม่เคยมันก็ แปลกอะ อืม <coughs> แปลกมาก เออ แต่มันแปลกมากอะทุกคน ถ้ารู้ก็บอกกันทีครับ แล้วคือมีจุดพลุด้วยไง ประเด็นนะมีจุดพลุด้วย ให้เก็บพลุเหรอหรืออะไร หรือไงอะ ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนบอกผมได้นะ แต่ตอนนี้ผมขอตัวต่อไปนะครับ บ๊ายบาย see you again.